ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้จ้า พอแล้ว
ติดต่อมาน้องนางเอกคนนี้หน่อยนะ นางเอกเขาไม่ได้เรียกเธอ แอมเอากระดาษทิชชู่เช็ดหน้าน้องหน่อยดิเช็ดทิชชู่อะซับหน้าน้องหน่อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเร็ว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  อย่าเพิ่งลูกเดี๋ยวซับหน้านิดหนึ่ง เร็วเร็วเร็ว
ไม่ต้องติดเย็นติดอะออก
ออกมาหน่อยลูก
โอเคพอ
ไม่ซับมันไม่หน้ามัน
หน้ามันไม่เห็นตาแป้งเลย
โอ้พี่แอมทิชชู่ มันจมูก
ได้แล้วได้แล้ว
เอาได้แล้วไม่ทันแล้ว
ได้ไหมครับ
ซับหน้า
แอมเอ้ย แอมแป้งหน้าซับหน้าน้องอะตรงจมูกอะมันอะ
จะแห้งเกินนะ
ไม่แห้งหรอก ตรงนี้
หน้ามัน
เออ ได้ โอเคละ เอากระดาษคืนพี่เขาไปลูก